เอาละฮะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม TRAHA นะครับ เป็นเกม MMORPG ฟอร์มยักษ์ 2022 ส่งท้ายปีนะตอนนี้เลยนะครับ ที่เพิ่งเข้า store ไทยนะครับ ก็มีทั้ง iOS Android และ Steam นะครับ cross platform อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดู ซึ่งอย่างแรกเลยที่ผมเปิดมาปุ๊บแล้วชอบมากที่สุดเลยคือมีหน้าตั้งค่าตั้งแต่หน้าเข้าเกมตรงนี้เลยนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมมีทั้งพวกการปรับแต่งกราฟิก audio ทุกอย่างนะครับ ลดเสียงเพลง ลดเสียงกราฟ ลดเสียงเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งหลายๆเกมเนี่ยต้องเข้าไปเล่นก่อนและต้องบังคับเล่นก่อนสักพักหนึ่งถึงจะสามารถกดปิดได้นะครับ หรือกดปรับเปลี่ยนได้ แต่นี้เนี่ยสามารถปรับหมดได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยตั้งแต่ยังไม่เข้าหน้าเกมเลยนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่เกมเท่านั้นที่มีระบบอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดีมากๆกับผู้เล่นนะ เพราะอย่างบางคนผู้เล่นสเปคต่ำหรือผู้เล่นสเปคสูงอยากได้สเปคสูงๆหรือบางคนไม่ต้องการฟังเพลงอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างพวกสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยเป็นผลดีมากๆนะ ถือว่าเกมเขาฉลาดทำออกมานะครับ แล้วก็ส่วนเซิร์ฟเนี่ยก็จะมีนะตอนนี้นะครับ มียุโรป มีอเมริกา มีเอเชียสองเซิร์ฟนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า เลือกเป็นเอเชียสองละกันนะครับ นี่โหภาพสวยจริงๆ MMORPG ที่ภาพสวยและอลังการมากๆ ผมบอกเลย โอ้ มีไฟแดงกับไฟฟ้านะครับ อ่ะเลือกไฟฟ้าละกัน โอเค ไปต่อฮะ นี่แล้วเริ่มมาถึงนะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถเปลี่ยนอาวุธนะครับได้ถึงเจ็ดแบบหรือว่าเจ็ดอาชีพเลยนะครับแบบอิสระถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับเกมนี้นะครับไม่ต้องมานั่งเลือกอาวุธให้ปวดหัวเราสามารถลองเล่นได้นะครับนี่นี่ครับอันแรกนะครับก็จะเป็นดาบ โหเท่จัดเลยนะครับอันที่สองเป็นโล่นะครับโอ้โห อ่าอันที่สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีคู่นะครับมีสั้นโอ้เฟี้ยวจัด อันที่สี่ครับ ที่ห้านะครับ อันนี้จะเป็นออกแนว mage และทวนหรือสักอย่างนะครับ อันที่หกเป็นธนู archer ครับ โอ้โหอันนี้ชอบเลย ผมบอกเลยเล่นที่ไหนก็ชอบนะครับอันนี้ ส่วนเพศนะครับสามารถเลือกได้สองแบบนะครับ ก็คือผู้ชายร่างใหญ่ ผู้ชายร่างเล็ก แล้วก็ผู้หญิงนะครับ ปกติแล้วก็โลลีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับเกมนี้ เลือกน้องโลลีดีกว่า ผมชอบโลลีนะฮะ <laughs> ขอดูโลลีเป็นร่าง archer หน่อยดินี่โอ้โหเท่จัดดูดิธนูคันใหญ่ๆใหญ่กว่าตัวอีกนะครับ แล้วก็อาวุธอันที่เจ็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนเคียวหรืออะไรสักอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็น costume ให้เลือกคร่าวๆประมาณนี้ไปครับปึ๊บนี่มาถึงหน้านี้ก็จะเป็นการแต่งหน้านะโอ้โหเรียกได้ว่าละเอียดมากๆนะครับโอ้โหนี่มันเกม เอ็ม เอ็ม โอ หรือเกมแต่งตัวกันเนี่ย <laughs> ดูทรงผมดิแค่สียังเลือกได้โอ้โหแบบ อะไรขนาดนี้โหนี่สีแบบแม่มังกรเลยนะสีขาวเมื่อกี้นี้เนี่ยอ่าผมเลือกเป็นสีนี้ดีกว่านะครับหน้าสว่างดีนะ โอเคจริงๆก็ไม่ได้อยากเลือกอะไรเยอะแยะนะครับผมเอาเป็นหน้านี้เลยดีกว่าแล้วก็แค่เปลี่ยนทรงผมอย่างเดียวก็พอละ อ่าผมเอาทรงนี้เลยนะครับน่ารักดี <laughs> ใส่แว่นดีไหมอ่ะใส่แว่นด้วยแล้วการกดสร้างเลยครับไม่ต้องรออะไรพูดว่าเสียเวลามาเยอะแล้วอันนี้ก็จะเป็นตั้งชื่อโอเคครับกดตกลงเปี้ยงนี่อันนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับสตาร์ทปุ๊บนะมาถึงก็จะเป็นเกริ่นเนื้อเรื่อง cutscene ก่อนนะครับตาม step เกมแนวๆนี้นั่นแหละเหมือนทั่วๆไปแต่ดูภาพนะบูภาพมันสวยจริงๆอย่างการแอนิเมชันนะผมบอกเลยอ่าเริ่มแรกนะครับก็ทำ quest ตามที่เขาแนะนำนั่นแหละเบื้องต้นนะ อันนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็นการต่อสู้ไม่อัตโนมัตินะครับต้องเล่นเองนะครับเกมนี้นี่แล้วดูภาพดิครับโอ้โหอะไรมันจะสวยขนาดนี้อือหืออือหือนี่ครับส่วนการเปลี่ยนอาวุธเนี่ยมันจะอยู่ตรง ข้างล่างนะครับข้างล่างตรงกลางตัวนี้เนี่ยเนี่ยที่เป็นรูปกงจักรนะครับแต่ว่ายังยังไม่ปลดนะครับยังล็อกอยู่เดี๋ยวเราต้องค่อยๆปลดทีละอันไปครับเราก็ทำตาม quest เขาไปก่อนแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเลือก archer แน่นอนนะครับบอกเลยนี่ไงนี่ไงเลือกส่วนใหญ่แล้วนะที่เล่นกันนะครับก็จะเป็นพวก archer นะครับกับพวกดาบใหญ่แล้วก็มีดคู่นะครับประมาณนี้อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น mage นะครับประมาณนี้ สามถึงสี่ อาชีพนี้เนี่ยคนจะเล่นค่อนข้างเยอะที่สุดนะ อ่าเราก็วิ่งตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับช่วงแรกก็ไม่มีอะไรเนี่ย วิ่งตามเส้นตามอะไรไปเลยนะครับอ่านี่ครับเราจะสามารถกดได้แล้วนะกดปุ๊บเนี่ย ดูนะครับมันก็จะมีนะเห็นไหมที่ผมบอกนะครับดาบใหญ่มีโล่มีมีดคู่นะครับ มี mage มี archer มีเคียวนะครับประมาณนี้เนี่ยทั้งเจ็ดนะ อ่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นคาถาแล้วนะครับเดี๋ยวลองดู skill ปุ๊บเนี่ยมันให้เล่นได้หลากหลายดีอันนี้ผมชอบนะครับตรงที่ว่าอย่างบางคนเนี่ย ไม่ต้องมานั่งเลือกผิดพลาดนะครับตั้งแต่ต้นเกมหรืออย่างบางคนแบบโอ้ไม่รู้จะเล่นอะไรลองเล่นให้หมดเลยนะครับเนี่ยมันดีตรงนี้นั่นแหละสามารถสับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่เล่นเบื่อง่ายหรือแบบว่าในเกมเนี่ยมีอาชีพใดอาชีพหนึ่งเยอะเกินไปนะครับมันก็จะเกิดการไม่สมดุลหรือเกิดการเบื่อเกมในที่สุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแก้โจทย์ออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับเกมนี้นะฮะรอบนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายโล่แล้วนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับดูเฟี้ยวเลยภาพสวยจริงนะนี่ขนาดเล่นในอีมูนะครับถ้าเล่นใน Steam เนี่ยก็น่าจะสวยกว่านี้อีกนะครับหรือว่าในมือถือโดยตรงนะครับภาพจะยิ่งแน่นจะยิ่งคมยิ่งชัดกว่านี้อีกเท่าตัวเลยนะอ่าผมขอกดข้ามแล้วกันนะอ่าลองดูครับอันนี้สายโล่โอ้โหอืมโอ้อันนี้เล่นแบบเน้นชนนะครับเอออันนี้มันอันนี้มันตอนนี้เนี่ยที่เล่นมาทั้งหมดสามสายนะครับตอนนี้ผมรู้สึกผมชอบตัวโล่นี้นะครับกับตัว mage เมื่อกี้มากที่สุดนะไออันแรกที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เป็นกรงเล็บอะที่ใส่สนับอะยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะมันดูแบบว่าเชื่องช้าแล้วก็ ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่แต่นี้สะใจครับแต่ว่าตายแน่นอนอันนี้ อ่าพอเล่นมาสักพักนะครับเขาจะมีให้ดูนะครับในส่วนของพวก preview ต่างๆนะครับของแต่ละอาวุธทั้งเจ็ดสายนะครับว่าแต่ละอันโดดเด่นอย่างไรอันแรกเนี่ยดาบใหญ่นะครับก็จะเป็นในส่วนของแนว berserker นะครับทะลุทะลวงหัวหมูทะลวงฟันจู่โจมหนักๆนะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตั้งรับป้องกันเป็นส่วนใหญ่นะครับพลังป้องกันที่ค่อนข้างหนาแน่นตัวค่อนข้างอึดถึกทน ส่วนสายที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของมีดคู่นะครับอันนี้ก็เน้นความไวคล่องตัวนะครับแล้วก็ damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับส่วนสายที่สี่เนี่ย อาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไอ้มือกรงเล็บนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเน้น Attack นะครับแล้วก็การ combo อะไรพวกนี้แรกๆช่วงแรกก็อาจจะดูหนืดๆนิดนึงนะครับอันนี้อาจจะไม่เหมาะกับผมอ่ะผมชอบยืนยิงแบบชิวๆมากกว่านะครับแล้วก็ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นสาย mage นะครับ power พลังที่ค่อนข้างมหาศาลมีฮิวนะครับ ต่างๆนานาจะรวมอยู่ในตัวนี้ทั้งหมดแล้วก็อีกหนึ่งตัว archer นะครับโจมตีระยะไกลนะครับ เน้นความเร็วเน้นพลังในการยิงทำลายล้างค่อนข้างสูงนี่ตัวนี้ก็ยืนยิงง่ายขายคล่องนะครับคนเล่นเยอะทุกเกมนะผมบอกเลยก็แนะนำนะครับสำหรับคนยืนสบายๆแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกเคียว ตัวนี้จุดเด่นก็จะสามารถ summon ออกมาได้นะครับนี่ summon พวก monster หรือพวกอะไรพวกนี้ออกมาช่วยสู้ได้แล้วก็พลังโจมตีก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่คนเล่นกันนะครับก็จะเป็นถ้าฝีมือฝีมือหน่อยก็จะเป็นพวกมีดคู่นะครับกับไอตัว mage นั่นแหละแล้วก็ถ้าทั่วไปเลยที่คนเล่นกันเยอะๆนะครับก็จะเป็นสายดาบใหญ่สายโล่แล้วก็ธนูธนูนี่ขวัญใจมหาชนเลยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับสายอาชีพหรือว่าสายอาวุธนะครับที่คนเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยสามารถเข้ามาดูกันได้นะผมเลือก archer และกัน confirm เลยนะครับถือว่าดีครับใช้ได้เลยนะเกมนี้เออเกมดีนะฮะ นี่มีให้ดูแล้วก็มีให้เลือกเล่นก่อนนะครับก็ถือว่าใช้ได้เป็นหนึ่งเกมที่ผมคิดว่าเฟี้ยวเลยแหละนี่ส่วน quest นะครับมันไม่มี auto ก็จริงนะครับแต่ quest เนี่ยจุดเด่นที่ดีอีกหนึ่งอย่างคือเราสามารถคลิกที่ quest ได้แล้วก็เดินอัตโนมัติแต่ถึงเวลาไปตีมอนตีอะไรพวกนี้เนี่ยเราต้องตีเองนะครับอันนี้ก็ดีเพราะบางเกมเนี่ยคือเล่นมือหมดก็จริงครับแต่ว่าถึงเวลาหาไม่เจอนะครับไม่รู้ quest ไปยืนหลบอะไรอยู่ตรงไหนจนทำให้ผู้เล่นเนี่ยเลิกเล่นไปเยอะก็มีหลายเกมนะครับเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์เป็นอัตโนมือแต่ไม่มือทั้งหมดนะครับอย่างพวก quest พวกอะไรที่มันบางทีเดินหายากหรือบางทีมันไปอยู่ตรงจุดตาม map ตามอะไรพวกนี้ที่คนมองไม่เห็นเนี่ยมี auto ไว้ก็ดีนะครับเออเกมนี้ทำมาได้ค่อนข้างครอบคลุมหลายๆอย่างเลยนะอ่าเนี่ยครับส่วนพวกระบบเกมต่างๆนะครับก็เหมือนพวกเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปเลยพวกหน้าเมนูต่างๆก็จะอยู่ที่รูปสามขีดขวามือบนเนี่ยนะครับปุ๊บคลิกเข้ามาหูระบบเต็มไปหมดเลยนะครับ login พวก login รายวันอีเวนต์ต่างๆนะครับเนี่ย dungeon ยังไม่เปิดระบบนะครับ dungeon arena นะ พี วี พี mission อันนี้เป็นสุ่มนี่ summon นะครับนี่อ่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกลงบอสนะครับ costume guild เนี่ยก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับสามารถเข้ามาดูได้ achievement รางวัลต่างๆนะครับจะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มีในส่วนของพวกสัตว์เลี้ยงด้วยเห็นไหมสัตว์ขี่นะครับนี่โอ้โหตัวอะไรไม่รู้เนี่ยหมาคล้ายๆน่าจะเป็นหมาจิ้งจอกมั้งเท่ดีนะครับแนบจะอยู่ในหน้าของเนี่ยนะ companion เนี่ยนะครับนี่ก็จะสามารถเลือกได้นะม้าหรือจิ้งจอกนะครับสามารถเลือกได้สองแบบแล้วก็เนี่ยจะมีที่ยังไม่ปลดอีกนะโอ้โหอันนี้ยังเท่เลยม้านักรบนะครับนี่โอ้โหหมูป่าก็มีเฟี้ยวๆทั้งนั้นหลักๆก็จะประมาณนี้นี่สัตว์ขี่นะครับแล้วก็เพชรเป็นสัตว์เลี้ยงนี่ที่จะช่วยเรานะครับ คอยช่วยคอยนู่นคอยนี่เราได้เนี่ยดูนะสัตว์สัตว์เลี้ยงก็จะวิ่งคอยตามเรานะเห็นไหมโอ้โหวิ่งไวด้วยนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวลองทำ quest ให้ดูสักหนึ่งรอบดีกว่านะครับแล้วก็ยืนยิงทั่วไปปกติเลยนะ ปึ๊บเนี่ยครับยิงปกติทั่วไปเลยใส่สกง skill นะครับปึ้ง หลักๆแล้วเนี่ยจากที่ดูนะครับจะรู้สึกว่าไอตัว mage เนี่ย จะตีหรือว่าเก็บเวลเนี่ยจะค่อนข้างง่ายกว่านะครับธนูนี่รู้สึกว่า ตีมันแหละแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเป็นกลุ่มเท่าไหร่ ของตัว mage ที่เล่นที่ถือคาถาเนี่ยจะดูตีมันกว่าค่อนข้างมันกว่าตัวเกมหลักๆคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับระบบต่างๆโอเคครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ